สองหุ้นที่น่าจับตามองวันนี้มาสองหุ้นเลยนะ พีที
ค่ะ
ที จี ซี แล้วก็อีพี
และอี พีจีค่ะ
จีฮะ กับพี่ท่านนี้ฮะพี่ณภัทร
ค่ะ
จันทรเสรีกุลครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่ตรงนี้ครับพี่สตีฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะวันนี้มีสองหุ้นที่น่าจับตามองนะครับมีตัว G ทั้งคู่นะฮะตัวแรก PTTGC อีกตัวหนึ่ง
อ่า ค่ะ <laughs>
EPG เอาไล่เลียงเลยครับพี่สตีฟครับ
อ่า
ครับ ขอบคุณครับ ก็เรามาเริ่มตัวแรกกันก่อนนะครับ ที่ตัวเอาจากตัวตัวใหญ่ก่อนละกันนะครับ ก็คือตัว พี ที ที Global Chemical นะครับ
ค่ะ
PTTGC คือตัวนี้เนี่ยผมต้องเรียนว่า ปีนี้เนี่ยถ้าไปดูราคาหุ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวหุ้นที่ แย่ที่สุดในแง่ของ performance ของราคาหุ้นนะครับ
อืม
year to date ตกมาแล้วประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แย่ที่สุดในกระบวนกลุ่ม Energy กับปิโต ถ้ารวมไฟฟ้าด้วยเนี่ย ตัวนี้คือว่าง่ายๆว่าแย่เป็นอันดับสองรองจากแค่ จี พี เอส ซี
อืมค่ะ
นะครับ คำถามคือมันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวตัว จี ซี นะครับ
ค่ะ
จี ซี เนี่ย ผมคิดว่ามันมีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่อง outlook ของปิโตที่ไม่ดีนะครับ ปิโตเนี่ยเราเรามีการ underweight นะครับ แล้วก็เราว่าง่ายๆว่าเรา เรามี เรามีคำแนะนำที่ค่อนข้างในทางลบเกี่ยวกับธุรกิจปิโตมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าเราเห็นว่า supply เนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำให้กดดันกดดันราคาราคาขาย ซึ่งเผอิญ พี ที ที Global เนี่ย PTTGC เนี่ยอิงจากราคาขาย เพราะว่าต้นทุนเขาเนี่ยคือแก๊สนะครับ พอราคาขายสินค้าเนี่ยถูกกดลงมาเนี่ยก็ทำให้บีบ margin เขานะครับ อันนี้คือเรื่องแรกเลย
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยผมคิดว่ามาจาก performance ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ที่ไม่ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะมีกำไรนะครับ แต่ต้องบอกว่ากำไรเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะว่าไตรมาสหนึ่งเขากำไร สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย ล้านนะครับ ไตรมาสสองเขากำไร หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยเขากำไรอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย นะครับ โทษทีครับประมาณ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย ล้านบาทครึ่งปีแรกนะครับ ในอดีตเนี่ย จี ซี เนี่ยกำไรอยู่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับ เอาแบบเอาแบบ normalize ละกันปกติเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแปดพัน ล้านบาทนะครับ หรือบางไตรมาสเนี่ยวิ่งไปถึงประมาณหมื่นล้าน นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ปีนี้เนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยได้กำไรอยู่แค่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับ อันที่สามเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ที่กดดันราคาหุ้นมากเลยก็คืองบไตรมาสสามที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าเราประเมินว่า จี ซี เนี่ยน่าจะขาดทุนเนี่ยเกือบเกือบหมื่นล้านบาท
อืม
นะครับเราประเมินว่าอยู่ เก้าพันสองร้อย ล้านบาทนะครับคิดเป็นการขาดทุนต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สอง บาทต่อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรไป ห้าพันหกร้อย ถ้าครึ่งปีละเอ่อถ้าไตรมาสสามขาดทุนอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย นั่นหมายความว่า เก้า เดือนเนี่ยเขาจะขาดทุนอยู่ประมาณสัก สามพัน ล้านนะครับ สามพัน กว่าล้าน อันนี้ต้องถือว่าถือว่าไม่ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าปีนี้เนี่ยตอนไตรมาสสองเนี่ย ตอนไตรมาสสองเป็นไตรมาสที่ค่าการกลั่นเนี่ยดีมากนะครับแล้ว จี ซี เนี่ยเขามีเขามีโรงกลั่นอยู่นะครับโรงกลั่นแต่แต่ต้องบอกว่าสัดส่วนที่รายได้จากโรงกลั่นเนี่ยน้อยกว่าปิโตแต่ว่าถ้าเป็นคิดเป็นบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณสักเอ่อหนึ่งในสามจะมาจากโรงกลั่น นะครับแต่ปรากฏว่า จี ซี เนี่ยไม่ได้รับไม่ได้รับเอ่อประโยชน์จากตรงนั้นเลยเนื่องจากไปทำ hedging ไว้ นะครับไปทำป้องประกันเอ่อเอ่อ spread เนี่ยไว้แล้วเพลินพอ spread ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ส่วนตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้รับส่วนนั้นเลยนะครับก็เลยส่งผลให้เอ่องบเขาเนี่ยครึ่งปีแรกก็เลยไม่ดีนะครับเอาล่ะพอตอนนี้เนี่ย
อืม
เราฉายภาพให้เห็นแล้วว่าตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับ performance ของหุ้นเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็ operation ก็ดูเหมือนไม่ดีด้วยนะครับ แต่ทำไมเราถึงมองว่าตัวนี้เนี่ยเออน่าจะเป็นตัวที่ถึงเวลาที่อาจจะ นักลงทุนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ่อนักลงทุนเนี่ยควรที่จะเข้ามาตามแล้วก็อาจจะทยอยซื้อตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ย ผมคิดว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันที่งบออกซึ่งเราคาดว่างบออกเนี่ยจะประมาณสัก สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองของเดือนหน้านะครับนั่นหมายความว่าอีกประมาณสักสองสัปดาห์งบก็จะออกนะครับ ผมคิดว่าจากวันนี้ไปหุ้นคงจะถูกกดดันนะครับแต่น่าจะเป็นจังหวะที่เราเราอาจจะทยอยทยอยเก็บนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยณวันนี้นะครับหุ้นเนี่ยเอ่อเทรดอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เท่า book นะครับ ศูนย์จุดหก เท่า book ซึ่งผมไปดูย้อนหลังเนี่ยสิบสอง ปี นะครับ ว่าง่ายว่าณวันนี้คือจุดที่ bottom ในรอบ สิบสอง ปี ยกเว้นเพียงปีเดียวนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบ ที่เกิดโควิด นะครับถ้าเราถ้าเราไม่มองปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเลเวลนี้เนี่ยคือเลเวลที่ต่ำที่สุด นะครับอันนี้ในเชิง valuation นะครับอันที่สองในเชิงของราคาหุ้นเลย absolute นะครับราคาหุ้นเนี่ย ซึ่งอยู่ที่วันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาท สี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับนี่คือระดับที่ต่ำที่สุดถ้าเราไม่นับยกเราไม่นับปี สองพันยี่สิบ ที่เกิดโควิดที่ลงไป สามสิบ บาทตอนนั้นนะครับเราไม่นับตรงนั้นเนี่ยณวันนี้คือวันที่ต่ำที่สุด เออผมคิดว่าเราใช้ราคาหุ้น absolute ได้เลยเพราะว่า จี ซี เนี่ยไม่เคยมีไม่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 ได้ผ่านการเพิ่มทุนอะไรมาเลยนะครับราคาหุ้นจำนวนหุ้นเนี่ยเท่าเดิมมาตลอดสิบ สิบสองปีที่ผ่านมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อในเชิงของราคาหุ้นต่ำสุดในเชิงของ valuation เนี่ยต่ำสุดนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ภาพที่ผลประกอบการไม่ดีเนี่ยได้สะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นเนี่ย พอสมควรแล้วนะครับเอาล่ะคำถามอีกอันหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเออแล้วเกิดว่าราคาหุ้นลงต่อ นะครับเป็นไปได้ไหม ผมเรียนตรงๆว่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่าแน่นอนเราไม่รู้ว่าดาวไซด์เนี่ยอยู่ต่ำสุดอยู่ตรงไหนแต่ณวันนี้ผมถือว่าต่ำเพียงพอที่ทำให้ในแง่ของ downside ที่ผมมองว่าวันนี้น้อยกว่า upside เยอะนะครับ upside เนี่ยมีเยอะกว่า downside เยอะแล้วมันมันคุ้มนะครับที่เราจะเข้าไปทยอยเก็บ นะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าจะกดดันราคาหุ้นก็คือเนื่องจากเราเห็นว่าวันนี้ดอกเบี้ยเป็นเทรนขาขึ้น นะครับคนก็กังวลว่าจะเกิด recession นะครับและจะกระทบกับ ราคา commodity อย่างที่ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ยราคาถูกกระทบเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจาก supply ที่จะเข้ามาปีนี้ปีหน้าและผมมองว่า supply จะจะพีคจริงๆเนี่ยคือปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ใกล้จุดจุดที่เรียกว่า bottom มากๆแล้วนะครับ เวลาดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยจะกระทบกับ จี ซี มากน้อยแค่ไหน เอ่อผมผมดูเงินกู้เขาก่อนเลยเพราะเงินกู้เขาวันนี้เนี่ยถ้าไปดูใน balance sheet เขางบดุลงบดุลเนี่ยจะมีเป็นเงินกู้นะครับอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาท net debt เลยนะ net debt ซึ่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้เป็นการเอ่อ เป็นเป็นมีการ fix ดอกเบี้ยไว้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ average loan life เนี่ย อายุของ loan เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแปดปี นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่ดอกเบี้ยจะขึ้นและจะกระทบกับค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินของเขาเนี่ยอันนี้ผมว่าน้อยมากนะครับเพราะถ้าเราดูภาพแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่
อืม
bottom ของ จี ซี นะครับเนื่องจากโดยเฉพาะไตรมาสนี้นะครับไตรมาสสามเนี่ยซึ่งจะขาดทุนเกือบเกือบหมื่นล้านเนี่ยนะครับและไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะฟื้นขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าไปดูไส้ในของการขาดทุนไตรมาสนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมาจากสามรายการ นะครับอันแรกเลยก็คือตัวเอ่อ hedging loss นะครับซึ่งไตรมาสนี้เนี่ยเขาขาดทุน hedging นะไตรมาสที่แล้วที่ผมเรียนไปว่าค่าการกลั่นดีเนี่ยแต่เขาไม่ได้ประโยชน์เลยเพราะว่าเขาขาดทุนจาก hedging loss เนี่ยเกือบเกือบ หมื่นสามพัน ล้านบาท
อืม
นะครับทำให้กำไรเขาเลยเหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับไตรมาสที่แล้วนะครับโทษทีครับ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทไตรมาสที่แล้วเพราะว่าขาดทุนจาก hedging เนี่ยเกือบเกือบ หมื่นสามพัน ไตรมาสนี้เนี่ยเขายังคงมีขาดทุน hedging อยู่เราคาดการณ์ว่าประมาณ สองพัน ล้านบาท นะครับเห็นได้นะครับว่าลดลงมาเยอะ
อืม
นะครับ แต่ส่วนที่เขาจะขาดทุนเพิ่มก็คือตัว stock loss นะครับซึ่งเราประเมินว่าเขาเนี่ยจะขาดทุนจาก stock loss เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท
อือหือ
นะครับเพราะ ห้าพันหกร้อย บวกกับ hedging สองพัน กลายเป็น เจ็ดพันหกร้อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะสองรายการเนี่ยเขาโดนไป คือง่ายๆว่าเกือบเกือบ แปดพัน ล้านบาทแล้วนะครับจากที่เราประเมินว่าเขาจะขาดทุนอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับผมคิดว่า วันนี้นะครับราคาเนี่ยลงมากองอยู่ข้างล่างเรียบร้อยนะครับลงมากองอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับอาจจะค่อยๆทยอยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าหุ้นคงไม่ได้ฟื้นตัวเร็วแต่แน่นอนไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่เขาจะฟื้นละนะครับเพราะว่า
อืม
hedging loss เนี่ยจะหายจะจะว่าง่ายว่าวันนี้จะลดลงเยอะมากนะครับ hedging loss ในไตรมาสสี่
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว stock loss เนี่ยก็จะตามราคาสะท้อนตามราคาน้ำมันที่เราเห็นณวันนี้นะครับก็คือมีการ rebound ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไตรมาสสามน่าจะเป็นไตรมาสที่
อืม
bottom
อืมครับ
นะครับ
อืม
เราเนี่ยมีการอัปเกรดหุ้นตัวนี้นะครับเมื่อวันเมื่อวันที่สิบสองตุลาที่ผ่านมานะครับวันนั้นเนี่ยก็คือราคาหุ้นอยู่ที่ สี่สิบบาทห้าสิบ นะครับวันนี้ก็อยู่แถว สี่สิบเอ็ดห้าสิบ นะครับก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับก็เราเลยมีการอัปเกรดตัวนี้นะครับจากคำคำแนะนำจากจากถือเนี่ยมาเป็นซื้อนะครับและคิดว่าในรอบ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยผมมองว่าโอกาสแพ้น้อยนะครับตัวนี้
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
จากราคาถูกเนี่ยแหละนะฮะพี่สตีฟให้ไว้เท่าไหร่ฮะเป้า
เอ่อราคาเป้าหมายอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ
อืม
ห้าสิบบาทนี่ของของปีหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับครับเอ่อในเชิงของ
ค่ะ
operation ไตรมาสสามของเขายังมีมีมีมากน้อยแค่ไหนฮะ operation กำไรจากการ operation นะครับ
กำไรจาก operation เนี่ยไตรมาสสามเนี่ยเอ่อถ้าเราถอดตัว stock loss ออกนะครับถอดถอดตัว
เอ๊ะ
ถอดตัวเอ่อ hedging loss ออกอีกนะครับกำไรเนี่ยเขาอยู่ไม่ประมาณสัก
อ่า
สามถึงสี่ พันล้านบาท
อืมก็ถือว่าไม่เยอะ
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าที่เขาได้เนี่ยจริงๆก็คือค่าต้องบอกอีกอันนึงว่าค่าการกลั่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงมาเยอะนะครับแต่เขายังมีกำไรเพราะว่าค่าการกลั่นเนี่ยไตรมาสสามเนี่ยจะออกมาประมาณสักสิบเหรียญ จากไตรมาสสองที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญ
อืม
ก็ลงมาเยอะนะครับแต่ที่สิบเหรียญเนี่ยเขายังมีกำไร
อืม
นะครับแล้วก็ตัวปิโตเขาเนี่ยต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยที่ปิโตที่ว่าแย่ๆแล้วเนี่ยเราเห็นการ cut run ของผู้ผลิตปิโตในโลกนี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดใช้นาฟท่าก็คือใช้น้ำมันมาเป็นต้นทุนเนี่ยนะครับเราเห็นการ cut run แล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะครับอย่างสยามซีเมนต์เนี่ย cut run ไปแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
นะครับ
ค่ะ
แต่ของตัวตัว จี ซี เนี่ยก็ยัง run เต็ม นะครับยัง run เต็มอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า วันวันนี้ operation เขาเนี่ยพอมีกำไรนะครับแต่เจอขาดทุนรายการโน่นนี่
อืม
นิดหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เลยเป็นขาดทุนครับผม
อืม ครับอีกอันหนึ่งต้องต้องถามไม่ถามเดี๋ยวคุณผู้ชมก็บอกผมว่าถามไม่ครบ spread แนวโน้มมันจะเป็นยังไงอะครับแนวโน้ม spread เอาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยก็ได้ครับพี่พี่สตีฟฮะ
ครับเอ่อ spread เนี่ยถ้าเราไปดู over naphtha ละกันนะครับเพราะว่าเหตุผลที่เราพยายามจะใช้ naphtha เป็น benchmark เนี่ยเพราะว่าผู้ผลิตปิโตรในโลกนี้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือใช้ naphtha
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาอิงจากผู้ผลิตตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ณวันนี้ spread เนี่ยคือขาดทุนนะครับเพราะว่าเอ่อนี่คือสาเหตุว่าทำไมอย่างผมเอาตัวอย่างเลย
อืม
product หลักๆเนี่ยคืออย่าง เอช ดี พี อี เนี่ย เอ่อวันนี้ spread เนี่ยอยู่ไม่ถึงสี่ร้อยเหรียญประมาณสามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ
ครับ
นะครับ ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิต ผลิตมากก็ยิ่งขาดทุนนี่คือสาเหตุว่าทำไม เราเห็นการ cut run นะครับอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากวันนี้ด้วยเศรษฐกิจโลกที่ไม่ดีด้วยนะครับ
อืม
supply ที่เข้ามาด้วยนะครับเราจึงเห็นการการ cut run ครับผม
ครับผมอ่ะนะฮะแนวโน้มก็ยังไม่ได้ดูดีมากหรอกก็ก็ก็เป็นเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
spread นะครับเอ้านี่คือภาพของ PTTGC ครับแต่ด้วยเชิงของราคานะฮะราคามันได้ก็ทยอยไปนะฮะไปอีกตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
EPG ครับ
ตัวนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะน่าจะเซอร์ไพรส์ตลาดเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขา miss เนี่ย กำไรของเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่น่าผิดหวังช่วงสองไตรมาสที่ผ่านมาเพราะว่า EPG ต้องบอกว่ากำไรเขาต่อไตรมาสเนี่ยมันจะยืนประมาณสักสี่ร้อยล้านบวกลบ นะครับ แต่ว่าสองไตรมาสที่ที่ผ่านมาเนี่ยลงมาเหลือสามร้อยต้นๆแล้วก็สองร้อยต้นๆ นะครับก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยถูกกดดันหนักเลยนะครับแม้ว่าช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นราคาน้ำมันอ่อนตัวลงนะครับซึ่งเผอิญตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่นักลงทุนจะมองว่าราคาน้ำมันลงตัวนี้ก็จะได้ประโยชน์
อืม
นะครับ คือ ไตรมาสนี้เนี่ยจะเป็นก็คือเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยานะครับจะเป็นไตรมาสสองของเขานะครับเพราะฉะนั้นปีปฏิทินเขาจะไม่เหมือนคนอื่นเขาจะจบปีที่เดือนมีนา นะครับเพราะฉะนั้นก็คือไตรมาสนี้จะเป็นไตรมาสสองนะครับ ไตรมาสหนึ่งเขาเนี่ยได้ไปสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทนะครับก็โดนด้วยกันหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกก็คือ เอ่อ chip shortage นะครับก็คือที่เราทราบกันว่าการผลิตรถยนต์มีสายการผลิตรถยนต์เนี่ยมีปัญหา นะครับทำให้รถยนต์ออกมาเอ่อไม่ไม่ได้ออกมาสู่ตลาดเยอะเท่าที่เท่าที่ควร
ค่ะ
นะครับอันที่สองเลยก็คือ ผลกระทบจากกำไรจากบริษัทร่วมซึ่ง EPG เนี่ยเขามีบริษัทร่วมทุนอยู่ประมาณเจ็ดบริษัทนะครับแล้วหกในเจ็ดบริษัทเนี่ยทำชิ้นส่วนรถยนต์
ค่ะ
นะครับก็ส่วนนี้ก็โดนอีกนะครับเอาล่ะ อันนั้นคือภาพในอดีตนะครับแต่พอมาถึงไตรมาสเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยาเนี่ยนะครับซึ่งเราประเมินว่าจะฟื้นนะครับน่าจะกำไรเนี่ยออกมาประมาณสักสามร้อยเก้าสิบล้านเกือบจะเรียกว่าสู่ภาวะปกตินะครับก็คือโตขึ้นเนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืม
นะครับเอ่อ ผมคิดว่านี่คือการฟื้นตัวแค่ก้าวแรกนะครับเพราะว่าเพราะว่าไตรมาสสามก็คือไตรมาสที่เป็นเดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราอยู่เดือนตุลาซึ่งผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณสักสามสัปดาห์เนี่ยนะครับแนวโน้มดีมาก
อืม
อือฮึ
นะครับแนวโน้มเนี่ยผมคิดว่าฟื้นตัวต่อเนื่องเลยนะครับคราวนี้ คำถามคือเนื่องจากเขามีธุรกิจอยู่สามตัวนะครับก็คือฉนวนชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็แพคเกจจิ้ง
ค่ะ
เราที่ฉนวนก่อนฉนวนเนี่ย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ที่ไม่น่าห่วงเลยเพราะว่ายามที่เศรษฐกิจ ไม่ดีเนี่ยตัวนี้ก็ยังโตแต่โตน้อยเศรษฐกิจดีก็โตเยอะ margin ก็ดีสุดในขบวนสามผลิตภัณฑ์เลยนะครับไตรมาสนี้ผมเชื่อว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ย new high เลย record high gross margin ก็ record record high นะครับ เอ่อเรามองว่ายอดขายจะโตขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ คิว คิว ไตรมาสที่แล้ว record high แล้วนะไตรมาสนี้ high อีก
อืม
นะครับ gross margin ไตรมาสที่แล้ว สี่สิบห้าจุดหก เปอร์เซ็นต์ ไตรมาสนี้ผมมองว่าน่าจะออกมาประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อฉนวนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งในสี่ นะครับหนึ่งในสี่ของรายได้อันนี้ไม่มีปัญหาละนะครับตัวที่สองก็คือชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรายได้มาจากชิ้นส่วนรถยนต์ นะครับชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ย อันนี้ผมว่าเป็นพระเอกเลยนะครับเพราะว่าไตรมาสนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์เรื่องชิปเนี่ยการขาดแคลนชิปเนี่ยดีขึ้นนะครับก็ทำให้ไตรมาสนี้ผมมองว่ารายได้จากชิ้นส่วนรถยนต์จะโตขึ้นเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับอันนี้ อันนี้คือประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของทั้งบริษัทเลยนะครับโตขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วถ้าไปดู year on year ก็โต แปดเปอร์เซ็นต์ year on year อีกนะครับ gross margin เนี่ยปกติเขาจะได้ประมาณสักสามสิบต้นๆนะครับแต่ไตรมาสนี้เนี่ย ไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขาได้สามสิบสองไตรมาสนี้เนี่ยผมเรามองว่าน่าจะได้ประมาณสัก สามสิบสี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น สองตัวแรกเนี่ยทั้งฉนวนทั้งชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยปาเข้าไปประมาณ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของรายได้บริษัทนะครับเกือบเกือบเก้าสิบเนี่ยที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น packaging ซึ่งเป็น packaging ไม่ค่อยดีแต่แต่นี้ผมคิดว่าเนื่องจากน้อยมากนะครับและส่วนที่ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่างบไตรมาสนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวเนี่ยแบบแบบกลับมาอยู่ที่เดิมเลยแล้วก็
อืม
ไตรมาสหน้าก็คือไตรมาสปัจจุบันเนี่ยเดือนตุลาจนถึงธันวาเนี่ยผมเชื่อว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่อง นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับที่อยากจะ อยากจะเน้นเลยก็คือว่าเเขาเพิ่งไป take over นะครับบริษัทที่ชื่อ โฟร์ Way ซึ่งผลิตโช้คเนี่ยที่ออสเตรเลียเขาซื้อมาประมาณเกือบเกือบ สองพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็ปิดดีลไปเรียบร้อยนะครับซึ่ง โฟร์ Way เนี่ยเขาผลิตโช้คสำหรับรถ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับแล้วก็กำไรเนี่ยดีมากนะครับ
อืม
gross margin อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เขาเริ่มคอนโซลเข้ามาก็คืองวดเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยาเนี่ยเป็นไตรมาสแรกนะครับแล้วก็จากวันนี้ไปก็จะคอนโซลทุกไตรมาสอันนี้คืออันแรกที่ผมว่าจะเป็นเอ่อ driver ของเขาในไตรมาสต่อๆไปด้วยนะครับอันที่สองก็คือบริษัทร่วมทุนที่ผมเรียนตอนต้นว่ามีอยู่เจ็ดบริษัทเนี่ยหกบริษัททำชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยฟื้นหมดเลยฟื้นหมดเลยนะครับแล้วในสองในเจ็ดบริษัทเนี่ย สองในเจ็ดบริษัทนะครับเอ่อที่ประสบภาวะขาดทุนอยู่นะครับผมเชื่อว่า เอ่อซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็บริษัทอีกบริษัทหนึ่งก็คืออยู่ที่แอฟริกาใต้นะครับซึ่งบริษัทในเมืองไทย ชื่อว่า Far Arrow เนี่ยนะครับบริษัทนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าเขาเนี่ยผลิตตัวตัวเอ่อคอนโซลรถยนต์ตัวคอนโซลหน้ารถเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้นะครับเขาไป
อืม
joint venture เนี่ยนะครับกับกับ ผู้ผลิตเจ้าหนึ่งที่ตุรกีนะครับที่มาตั้งโรงงานที่เมืองไทยเมืองไทยซึ่งเพิ่นผู้ผลิตเจ้านี้เนี่ยเป็นผู้ผลิตคอนโซลรถยนต์มาอยู่แล้ว นะครับแล้วเพิ่นได้ออเดอร์จากผู้ผลิตรถยนต์ในเมืองไทยก็เลยชวน EPG เนี่ยตั้งโรงงานนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไตรมาสนี้นะครับน่าจะเป็นไตรมาสที่เริ่มที่จะ turn กลับมาเป็นกำไรได้หลังจากที่ขาดทุนตั้งแต่จัดตั้งบริษัทมาปีกว่าที่ผ่านมานะครับ
อืม
บริษัทที่สองก็คือที่อยู่ที่แอฟริกาใต้เนี่ย เอ ที ดี บริษัทนี้เนี่ยน่าจะ อยู่ในช่วงของการสร้างโรงงานอยู่และกำลังจะเริ่มดำเนินการเนี่ยประมาณกลางปีหน้านะครับปัจจุบันบริษัทนี้เนี่ยมีออเดอร์อยู่ในมือเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มดำเนินการผลิตเนี่ย สองพัน กว่าล้านบาทนี่ออเดอร์นี่เยอะมากนะครับ
ครับ
อันนี้คือออเดอร์ที่เขาได้แล้วในมือนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าจะมีกำไรส่วนนี้เติมเข้ามาอีกนะครับเพราะผมดูแล้วด้วยด้วยหลายๆมุมเนี่ยผมคิดว่าการฟื้นตัวครั้งนี้เนี่ยน่าที่จะน่าที่จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ย กลับไปอยู่ไฮเดิมได้เลยนะครับก็เงินบาทที่อ่อนตัวเขาก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่ารายได้เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ก็นี่เป็นตัวที่สองครับผม
อืม
โอเคให้เป้าไว้ที่เท่าไหร่นะฮะ
และราคาค่ะ
อีพี จี
ค่ะ
อี พี จี เนี่ยเราให้เป้าไว้อยู่ สิบสี่จุดห้า บาทครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สตีฟครับ
อืมเอาละค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม